Lift me from the Lift me from the
สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจ Tree Mobile นะครับ วันนี้เราอยู่กับช่วง TreeUnboxed กับ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ หรือเจ้าถั่วน้อยนั่นเอง ตอนนี้แอดมินได้มาครอบครองแล้วนะครับ กับโครงการ Be the First ของ Samsung Admin P มาเพื่อแกะให้ลูกเพจดูโดยเฉพาะเลย ตัวนี้ข้างหน้ามีตัวเจ้าหูฟังเป็นรูปถั่วเนี่ย สีน้ำตาลไหมก็คือสี Mystic Bronze สีเดียวกับเจ้า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ เลยข้างหน้า ตัวข้างหลังก็ในกล่องมีบอกข้อมูลคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินป้ายไฟทีนึงเราแกะดูกันเลยดีกว่าปึ๊บเปิดมา อ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน กล่องนี้ก็คือ มีอะไรเอ่ย เปิดปึ๊บ เป็นสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็เจ้านี้น่าจะเป็นยางจุกยางนะครับสำหรับเปลี่ยนอ่ะตัวนี้ไว้ก่อนปึ๊บ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เปิดฟึบก็เป็นคู่มือ คู่มือวิธีใช้ใช่ไหม นั่นแหละจริงๆด้วย คู่มือภาษาไทยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับเจ้าหูฟังแล้ว ถอดปลอกก่อน ตัวนี้จะเป็นกล่องหูฟังนะครับ ขนาดก็ ถือว่าไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่เลยนะครับ สี Mystic Bronze ข้างหน้าสลักโลโก้ Samsung แล้วก็ Sound by เอ เค จี ข้างหลังเป็นที่เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดดู ปั๊บ อ่ะ เจอแล้ว เจ้า Galaxy Buds Live นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ถั่วจริงด้วยนะครับ ถั่วจริงๆ ตัวนี้ก็เป็นกล่องชาร์จนะครับ ตัวแบตเตอรี่กล่องชาร์จเนี่ย ความจุอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิแอมป์นะ ตอนนี้การใช้งานเนี่ย Samsung บอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยฟังได้ หก ชั่วโมง ถ้ารวมกับตัวเจ้ากล่องชาร์จด้วยก็โดยรวมแล้วอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตัวหูฟังทั้งขวาทั้งซ้ายจะมีไมโครโฟน สาม ตัวสำหรับอะไรนะครับสำหรับการตัดเสียงรบกวนหรือ เอ เอ็น ซี นั่นเอง เอ เอ็น ซี ของเจ้า Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยก็คือ Active Noise Cancellation นะครับ หรือการตัดเสียงรบกวนในย่านความถี่ต่ำนะ เพื่อเราได้ยินเสียงสำคัญสำคัญอยู่เช่นใส่หูฟังอยู่เนี่ยก็เดินข้ามถนนได้นะครับ ก็ได้ยินเสียงแตรรถเสียงอะไรอยู่นะ ภายนอกหูฟังเนี่ยจริงๆสีภายนอกเนี่ยจะเป็นสี Mystic Bronze ก็จริงนะครับ แต่ความเงาจะต่างจากเจ้าตัว Galaxy Note ยี่สิบ อยู่พอสมควรนะ ข้างนอกเนี่ยดูถ้าจะเป็นไมโครโฟนนะครับสำหรับรับเสียงจากภายนอกเข้ามานะ ฝั่งนี้สองตัว อ่า ภายในตัวนี้บริเวณขอบตรงนี้ครับ เขาจะเรียกว่าโปโกพินนะ ตัวนี้คือ สามารถใส่แล้วเนี่ย ไม่หล่นไม่เจ็บหู อ่า ทาง Samsung เขาเข้ามางั้น เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินลองใส่ให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ มันจะเจ็บหูไหม ปึ๊บ พอแอดมินใส่เข้าไปเนี่ย มีเสียง รู้สึกจะเป็นเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาอีก นะ สงสัย อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวตรวจจับว่าเราใส่หูฟังตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยทำงานด้วยระบบเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะ ตัวนี้ driver เสียงขนาด สิบสอง มิล ตัวนี้ ผลิต โดย Samsung ก็จริงนะครับ แต่ว่ามีการปรับแต่งโดย เอ เค จี เสียงต้องดีแน่นอน แต่เดี๋ยวแอดมินขอไปฟังดูก่อนว่าเสียงจะดีอย่างที่ Samsung โฆษณาไว้ไหม แอดมินคิดว่า ชอบนะ แอดมินชอบเลย เพราะว่า พอใส่แล้วเมื่อกี้รู้สึกสบายหูมากเลยนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยครับ อยากให้แอดมินเอา อุปกรณ์ตัวไหนหรือ gadget ตัวไหนเนี่ยมาแกะกล่องให้ดูอีก ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลย วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Buds เดี๋ยวแอดมินไปฟังดูก่อนว่าเสียงมันจะดีไหมนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้พบกันโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ
Lift me from the